ลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งครับในรายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ ตรงกับวันศุกร์ด้วย เพราะฉะนั้น จี เอ็ม นะครับก็เลยใจดีเนาะ จัดตัวละครส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาให้หากันถึงสามตัวละครกันเลยนะครับผม ก็มี Evo Anubis อัศวินน้ำแข็งกับ Evo ผู้ผู้พิพากษา Anubis พิฆาตปีศาจ เชี่ยวจัง เชี่ยวจัง เออ อ่ะ เอฟเฟกต์นะครับ สองตัวนี้ เอฟเฟกต์รู้สึกจะเหมือนกันเนาะ ก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn นะครับ จะชาร์จโล่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ สูงสุด สอง ขั้นนะครับ เมื่อไม่แสดงผลบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คโดย โดยตรงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเอฟเฟกต์พื้นที่หมอก แล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์กักขังฟองสบู่เนาะ ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือเป็นแป้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่หรือก่อสร้างจัดโอลิมปิกเนาะ ดึงหน้าหลังสี่ช่อง แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill การดึงของฝั่งตรงข้าม ก็เอามาจัดการน้องไอรินไอใจนะครับ อ่า ส่วนอัศวินน้ำแข็ง ความสามารถเดียวกันไหม รู้สึกจากความสามารถเดียวกันเนาะ ต่างกันแค่ ต่างกันแค่อะไร ไม่ต่างเลย ไม่ต่างเลย ต่างกันแค่ความสวยงามเนาะ เสือน้ำแข็งกับ กับอะไร กับ อืม เนาะ ตามนั้น ส่วนต่อมาเป็นกระดาษเกต้านะครับ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ หรือก่อสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเอฟเฟกต์โครมเนาะ เหมือนเกต้าเลย แต่เกต้าเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่า แล้วก็เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดโอลิมปิกเนาะ แล้วก็ดึงหน้าหลังสี่ช่อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลายการป้องกันการดึง และเมื่อตก เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อก่อสร้างนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทาง ห้า เท่า แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเลย แล้วก็มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับ ว่าง่ายๆก็คือน้องเป็นเกต้าแบบมินิอ่ะ เออ เป็นมินิเกต้าเนาะ แต่ความสามารถก็คือเกต้าหมดเลยนะครับ โดยอีเวนต์นี้นะครับ เราไปดูซิว่าหายังไง อีเวนต์นะครับเป็นอีเวนต์รวมดาวเนาะ โดยเราจะต้องรวบรวมนะครับ วัตถุดิบอัปเกรดเนาะ อ๋อ ถ้าใครมีผู้พิพากษาอนุบิสอยู่อนุบิสอยู่แล้ว ก็หามงกุฎมาสามชิ้นใช่ไหม ชิ้นแรกเพื่ออัพเป็นพิฆาตปีศาจ เออ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากหาเพิ่มก็ปิดเลยเนาะ ปิดเร็วมากด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็ถ้า อืม ไม่มีเนาะ เรามาดูวิธีการตามหากัน ถ้าไม่มีเราจะต้องรวบรวมต้นไม้ดาวแห่งคำอธิษฐานเนาะ สิบชิ้นนะครับ แลกเป็นผู้พิพากษาอนุบิสพิฆาตปีศาจนะครับ อ่า แล้วก็ห้าชิ้นแรกเป็น เอ่อ ไม่ใช่ เออ ใช่ ห้าชิ้นบวกกับแสงตำนานนักสู้วิญญาณไกรทอง ก็แลกเป็นนักล่าวิญญาณไกรไกรทองได้ ก็แต่ถ้าไม่อยากได้ อยากได้ตำนานไกรทองเฉยๆก็หาดาว เอ้ย หาต้นไม้แห่งดาวสิบชิ้นเนาะ เกรต้าก็เหมือนกันนะครับ เจวอลก็เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนาะ ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้อะไรก็มาเลือกตัวนั้น ว้าว รวมดาว โดยดาวนะครับหาได้จากการรวมพูดพระสุธา A บวก พูดนภา A บวก และดวงดาว A นะครับอ่าอย่างละไม่อย่างละเท่าเท่ากันเนาะมาแลกเป็นการที่เราต้องการอืมเป็นอีเวนต์แจ็คพอตใครดวงดีก็ปิดน้อย ใครดวงซวยก็ปิดเยอะหน่อยนะครับอ่ะต่อมาเป็นอีเวนต์โหวตดีไซน์ตัวละครเนาะก็ มารับเพชรได้นะครับ ใครโหวตตัวอะไรก็มารับได้สำหรับตัวละคร อีโว ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็น Anubis เนาะส่วนดีไซน์ที่ดีที่สุดก็จะเป็นเกรตาเนาะก็ อืมคนที่ชนะโหวตก็ได้ สองพัน เพชร คนที่ ถ้าไม่ชนะทั้งสองอันเลยก็ได้ หกร้อย แต่ถ้าคนที่ชนะหนึ่งอันก็ได้ หนึ่งพันสามร้อย เนาะ จบไหมจบอ่ะเราไปดู costume กันดีกว่านะครับ costume costume นะครับก็ ถ้าเป็นของไกรไกรทองเนี่ยก็จะ ชาซูเปอร์โลเนาะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นของ Anubis ก็จะเป็นการขโมย Marble ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกะง่ายๆก็คือเอามาปราบน้องเอรีนนั่นเอง เศร้าเอรีนมาแป๊บเดียวก็โดนปราบแล้วอะน้ำตาจะไหล ร้องไห้แล้วเนี่ย ร้องไห้แล้วเนี่ย อ่ะก็สุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเล่นๆกันนะครับดูสิจะได้อะไรบ้าง ไม่ได้เลยหรอกเราเชื่อเหอะว่ามันได้แต่แบบของไม่ดี เชื่อเราไหม เชื่อเราหรือเปล่า ถ้าใครไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อเรา นะจ๊ะ มีอะไรไหม คือถ้าจะสุ่มแนะนำสุ่มเมกาแจ็คพอตนะครับถ้าใครจะทำอีเวนต์จริงๆแต่ส่วนตัวขอข้ามเนาะเพราะว่าตัวละครตอนนี้ มันเล่นได้อยู่อยู่แล้วอะเออก็ไม่จำเป็นต้องหาตัวละครอะไรเพิ่มเนาะก็ เล่นตามมีตามเกิดไปก่อน นะครับ ก็ กดกดไปจริงๆติดคลิปไว้เยอะมากเลยเนาะทั้งรีวิวจี้นู่นนั่นนี่แต่ก็ช่วงนี้มันไม่มีเวลาจริงๆนะครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเนาะ สองพันยี่สิบสี่ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านเจอแต่ความโชคดีนะครับใครกลับต่างจังหวัดไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขส่วนใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็มานั่งเล่นเกมเศรษฐีไปด้วยกันนะครับเพราะเขามีอีเวนต์แจกเพชรเนาะหนึ่งร้อยเพชรกับสองร้อยเพชรทุกวันนะครับก็มาเล่นอีเวนต์เก็บเพชรกันได้เนาะก็สำหรับในวันนี้นะครับก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ Happy New Year เด้อ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด